มาเลาะเดินกาดก็มาเจอใส่เห็ดฟางงามขนาดอะ ก็เลยว่าเฮามาต้มป๋าท่าจะดี เดินไปผ่อแผงป๋า ปลานิลงามขนาด ต้มยำปลานิลใส่เห็ดฟางท่าจะดีเนาะ ก็เลยสั่งปลานิลสองตั๋ว หื้อแม่ก๊าคั่วหื้อเรียบร้อยเลย ก็ยังบอกแม่ก๊านะ เอาป๋าตี้เขานอกน้ำหรือว่าป๋าตี้มันต๋ายแล้วเด้อ สดๆ ต้องบ่เอา กลับมาถึงบ้านก็ขะใจ๋เตรียมครัวเนาะ ครัวเครื่องต้มยำก็มีจะไคร้ ข่า หอมแดง มะนาว มะเขือส้มเหีย เตรียมอะหยังเรียบร้อยหมดแล้วนะ เฮาก็จะมาลงมือเยียะกั๋นเลย เฮาก็ตั้งน้ำหื้อมันเดือดเลยนะ พอมันเดือดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่จะไคร้ ข่า ใส่ฮากผักชีตุ๊บๆ ใส่ลงไปเหีย แล้วเฮาก็โจ้นมะขามเปียกใส่ลงไปจะอี้เลย หื้อมันไปใก้ในหม้อปู้นน่ะ ปรุงรสชาตินะ เฮาก็โจ้นเกลือลงไปหน้อย แล้วก็โจ้นผงนัวใส่ลงไป ใผมักก็ใส่นักๆ คนอร์โจ้นลงไปแหมสักก้อน แล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวเพิ่มความหวานลงไปแหมหน้อยเนาะ อยากหื้อน้ำซุปมันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขึ้น เฮาก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน้อย แล้วกำนี้เฮาก็เริ่มใส่เครื่องมันลงไปเลย ใส่มะเขือเทศลงไปก่อน พอน้ำมันเดือดพล่านขึ้นดีแล้วนะ เฮาก็ใส่ป๋าลงไปเลย ป๋าตี้เฮาซื้อมาแล้วนะ ก่อนจะเอามาต้ม เฮาก็ต้องเอาไปล้าง กันน้ำเกลือออกหื้อหมดก่อนเด้อ เอาเกลือใส่ กันล้างหลายๆ น้ำ หื้อเมือกหื้อคาวเลือดมันออกหื้อหมดอะ แล้วก็โจ้นเห็ดใส่ลงไปเลย เห็ดตี้เฮาใส่วันนี้ก็มีสองอย่างเด้อ มีเห็ดฟาง แล้วก็เห็ดนางฟ้า ใส่เห็ดไปนักๆ เนี่ย เดี๋ยวมันโดนความฮ้อนนะ เห็ดมันก็จะยอบเนาะ แล้วก็ใส่หอมแดงโจ้นลงไปเลย ตี้บ้านนะ ชอบใส่หอมแดงมะลูนอะ ใส่ก่อนต้มเมินมันจะส้มอะ ก็เลยชอบเอามาใส่ต๋อนต๊ายๆ เนาะ เนี่ย หันก่อ เห็ดก็เริ่มสุกนะ มันก็เริ่มยอบไปแล้วเนี่ย เหลือน้อยเดียวอันน่ะ เนี่ย ป๋าก็เริ่มสุกดีแล้วนะ เฮาก็ใส่พริกแห้งตี้เฮาเอาไปคั่วหอมๆ แล้วเอามายีๆ เนาะ แล้วก็ตุ๊บพริกขี้หนูใส่ลงไปแหมน้อยเนาะ กำนี้ก็เอาผักใบเขียวใส่ลงไปเลย ผักใบเขียวของเฮาก็จะมีใบมะกรูด ต้นหอมผักชี ใบโหระพา แล้วก็หอมแป้นเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็ก้อยๆ กดๆ ไปนะ หื้อมันโดนความฮ้อนเนาะ เนี่ย หอมขนาดอะ แล้วกำนี้นะ เฮาก็ปิดแก๊สเลยเด้อ บีบมะนาวใส่ลงไปเลย มะนาวนี่เฮาต้องเอามาบีบต๋อนตี้เฮาปิดแก๊สแล้วนะ มันจะได้หอมๆ เนาะ บีบมะนาวอะหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เฮาก็บีบน้ำป๋าใส่ลงไปแหมเนาะ เพิ่มความหอมแหมน้อย เนี่ย ตะอี้เฮาก็ได้ต้มป๋าใส่เห็ดฟางมาหม้อแล้วนะ เนี่ย น่ากิ๋นขนาดเลยเด้อ เตรียมตักใส่ถ้วยได้เลย เนี่ย โอ้ย เหมาะขนาดเนาะ บรรยากาศฝนตกอ่อยๆ อย่างอี้นะ ได้เมนูอะหยังฮ้อนๆ มาซดเนาะ คล่องคอดีขนาดอะ ขับเลือดขับลมดีเด้อ ตักข้าวสวยรอเลย ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ เหมาะขนาดอะ ปะ เฮาไปกิ๋นข้าวกั๋น